สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนั่นเลยตื่นเต้น
เออ
<laughs> ทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีเอ่อชาว J-LAND ด้วยนะคะ
ทางไลฟ์ด้วย
ที่ชมผ่าน live streaming ครับ
โอ้โหสมเป็นพิธีกรมือหนึ่ง
อ้าว
ย
นี
ของ
า
่
ยังไงสิ
พร้อมแค่ไหนวันนี้
พร้อมแค่ไหน
พร้อม พร้อมมากค่ะ
เออ
พร้อมมาก ๆ เลย แล้วก็ตื่นเต้นมาก
มี พร้อมความพร้อมมีล้านให้สิบล้าน
ๆ เออ <chuckles> ให้หนู
เอ อเจอกันเลยบนเวที
เป็นยังไงกับการแบบมีแฟนมีตในไทยครั้งแรกที่แบบยิ่งใหญ่ขนาดนี้
เอาจริงไม่คาดฝันดีกว่า เพราะเราไม่ได้ฝันมาถึงจุดนี้เลยว่า เราจะต้องไปยืนบน stage ไปยืนบนเวทีที่แบบทุกคนแบบมางานของเรา อะไรอย่างเงี้ย หนู หนูแค่รู้สึกว่ามีคนที่รักเรามันก็ ก็เยอะสำหรับหนูแล้ว วันนี้ก็มาเป็น fan meet ครั้งแรกของพวกเรา มันก็ตื่นเต้นค่ะ แล้วก็พวกเราก็ได้ทำอะไรใหม่ ๆ ด้วย ไม่ว่าจะเป็นการเต้นร้องเพลง เจอพี่ ๆ เอ่อ ศิลปินหลาย ๆ คน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ตื่นเต้นค่ะ
อ่ะพี่จูนล่ะคะ
ของจูนเหรอ จริงๆต้องบอกว่ารู้สึกดีใจ ดีใจแล้วก็ภูมิใจ จริงๆต้องขอขอบคุณทางผู้ใหญ่ด้วยค่ะ ทาง เอส ไนน์ ที แล้วก็ผู้ใหญ่ทุกๆท่านที่เห็นอะไรบางอย่างในตัวพวกเราทั้งสองคนตั้งแต่เริ่มแรกอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่มาก เพราะจริงๆปกติเนี่ยเราจะมีแต่เป็น เอ็ม ซี T-pop Stage Let's Show
เออ
and today I'm a better singer yeah ก็จะแบบมันก็จะคนละมูดอะมันก็ตื่นเต้นค่ะ
อา
แล้วก็แถมยังมีแขกรับเชิญที่เราต้องได้จอยกับเขาได้ร้องเพลงกับศิลปินจริงๆ
อืม
ก็ตื่นเต้นค่ะ แล้วก็ดีใจมากๆ
อืมเราขนโชว์มาขนาดไหน
โอ้ เรียกได้ว่าแน่น
แน่นมาก
เรียกได้ว่าแน่นเลยค่ะ
ของ Enjoy คือมันสนุก
เออ
เอ้ย spoil แค่นี้พอ
แล้วของ
<laughs>
เออ
พี่จูนล่ะเซ็กซี่
ต้องให้ Enjoy บอกเป็นไง
ไหนไหนไหนให้คำนิยามโชว์พี่จูนซิมเป็นยังไง
เพราะ สวย เพลินอืม
โอ้ เดี๋ยวมารอดูในโชว์ค่ะว่าจะเพลินจริงหรือเปล่า
เออเรียกได้ว่างานนี้เราก็ขนแขกรับเชิญมาเยอะม
เยอะ
แน่น
าก
มากค่ะ
เลย
ขนมาแน่นขนาดนี้คือแปลว่าเราต้องจอยกับเขาด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ต้องจอย
ใช่ค่ะเพราะว่า <chuckles> เพราะว่าเราก็เหมือนแบบเรียกว่าเป็นเกียรติมากเลยที่แบบว่าได้พี่
อืม
ๆ เขามา มาเป็นงานแบบของเรา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เรียกได้ว่าเขาก็มา
อืม
blocking กันตั้งแต่ ตั้งแต่เช้าเลย
ใช
อะไรอย่างเงี้ย
่
ก็ ก็ดีใจค่ะ
อืมก็มีทั้งแบบแขกรับเชิญที่คุ้นเคยกันมีน้องๆ
ค่ะ
T-Pop
ใช
อ่าเริ่มจากแบบ
่
T-Pop ATLAS ก่อน
Atlas เหรอเฮ้ย Atlas น่ารักมากเอาจริงๆมันมีงานหนึ่งอะค่ะ
อืม
ที่เราไปร่วมงานด้วยกัน แล้วจูงกำลังหาแขกรับเชิญพอดีที่เป็นบอยแบนด์เต้นแบบเท้าไฟแลบเวทีลุก ATLAS เดินเข้ามาจูก็เลยสะกิดผู้จัดการพี่แอลไปขอคิวเขาสิวันที่ยี่สิบว่างหรือเปล่า
อืม
อ่า
ชีก็ได้ค่ะก็เลยแบบว่าจิ้มเลย ATLAS นี่แหละ
ใช่ทุกคนจะได้เห็นพี่จูนวันนี้เท้าไฟแน่นอน <laughs>
อืม อืมเธอด้วยเธอด้วย
ถ้าอย่าง rooftop นี้อ่ะเราจะเป็นคนคุ้นเคยกัน
Rooftop เรียกได้ว่าเป็นรุ่นพี่ในบ้าน
เนี่ย
<laughs> แต่ว่าเราก็ติดตามผลงานเพลงของพี่ๆ Rooftop ค่ะใช่ก็เลยคิดว่าเฮ้ยน่าเอาพี่บีฟกับพี่โก้มาร่วมแจมด้วยก็เลยเลือกเป็น
อืม
Rooftop มา
แล้วอย่างพี่กอล์ฟ Fucking Hero อะคะ
โห หนูรู้สึกว่าถ้ามีพี่กอบคือที่ไหนต้องมันแน่นอน
ใช่
วันนี้เรารู้สึกว่าเราอยากมาจอยกับพี่ๆ
ใช่
J-LAND เราก็รู้สึกว่าโหเราดีใจมากเลยค่ะที่วันนี้ได้พี่กอบ Fucking Hero มาเป็นแขกของเรา
เชื่อว่าทุกคนต้องมีท่าอย่างเงี้ย
เอออ่ะท่าอะไรนะ
ชัวร์ อย่างเงี้ยจริง
<laughs> หนู หนูเชื่อว่า
อย่างเงี้ยแน่นอน
ทุกคนจะไม่นั่งเก้าอี้แน่นอน
เออ
เออ
อ่าแล้วปิดเงาปริศนาล่ะเป็นตามที่ทุกคนเขาคาดการณ์กันไหม
ไอ้ <laughs> ก็คิดว่าทุกคนเดาเดา
<laughs>
<laughs> หนูเป็นคนชอบหลุด spoil
นี่ก็หลุดแล้วแหละ
<laughs> ใช่คิดว่า
ก็ลองเดาดูได้เพราะว่าทุกอย่างมันสามารถ
เปลี่ยนแปลงได้
ใช่ค่ะ
อืม
อืมแล้วอะไรที่พิเศษที่สุดในงานนี้อะ spoil มาสิ
อะไรที่
อะไรที่
นอกจากจะมีความ
พิเศษสุด
พิเศษที่สุด
สวยของ Enjoy June ละ
ทุกคนจะได้เห็นลุคเอนจอยกับพี่จูนที่ใหม่มากๆที่
แล้วเอาจริงๆจูนจูนคิดว่าแต่ละโชว์อะ
อืม
เราทำมาค่อนข้างทุกคนน่าจะคิดไม่ถึง
อืมใช่เหมือนแบบ
อืม
ใช่
เราพี่จูนอาจจะเป็นเป็นแนวสวยใสเอนจอยอาจจะเป็นแนวเซ็กซี่อะไรอย่างงี้พี่จูนอาจจะมาเท่ก็ได้วันนี้
เออ
ใช
เออ
่
ใช่ค่ะ
แล้วจะมีแบบช่วงที่ให้แฟนๆได้แบบโยกตามขนาดไหน
โอ้โห
ก็หนูบอกแล้วว่าอย่างนี
ตั้งแต่ต้นหนูบอ้กเลยว่าตั้งแต่เริ่ม
ตั้งแต่ต้นเลยเหรอ ก็คือไม่ต้องนั่งกันเลยยืน
<laughs>
ไม่ต้องนั่งเลยคือเก็บเก้าอี้ได้เลยค่ะบอกเลยว่าถ้าตั้งแต่เริ่มเราก็บอกเลยว่ามันแน่นอน
อย่างเดียว อืม แล้ว part ซึ้งๆจะมีมาไหม
มี
เอาอีกแล้ว
<laughs> ไม่อยาก
ถามไป
พี่เขาอีก
เลย
ก่อน
แล้วตั้งแต่งานนู้นค่ะ
ไม่แล้วคือหนูเป็นคนแบบว่า
ค่ะดิ แล้วแม่จี้หนูมากเลยอ่ะ
ใช่ แล้วเป็นคนบ้ายอเขาถามแล้วก็อยากตอบอ่ะ
<laughs>
เออมัน part ซึ้งๆมันจะเป็นยังไง
นึกออกปะ เพราะวันนี้เราจะมาเสิร์ฟ
ก็อาจจะมีค่ะ
อืมมีมีพาซึ้งร่วมกับเกตของเราด้วยใช่หวานหวาน
เออ อืม
หวานว่า
เอ้ยอย่างนี้แสดงว่า part ซึ้งก็คือหวาน
เนี่ยบอกเขาหมดเลยอ่ะจบแล้ว
<laughs> อุ้ยหลุดเหรอ
หวานร้อยหรือเกินร้อยวันนี้
เกินร้อยค่ะ
เออหวานแค่หวานแค่ไหนเอาเอนจอยบอกสิพี่จูนบอกเกินร้อย
หนูเรียกได้ว่าทุกคนไม่ต้องเติมน้ำตาลเลยค่ะมาเติมที่นี่เลยค่ะ Enjoy June
มาเติมเอนจอยจูนใช่ไหม่
ใช ค่ะบอกเลยได้ความหวานความฟินกลับบ้านแน่นอน
อ่างั้นฝากแฟนๆหน่อยสิวันนี้ให้เตรียมพร้อมยังไงบ้าง
ค่ะก็ฝากพวกเราด้วยนะคะ Enjoy June J-LAND First Journey JEWEL Fan Meeting ครั้งแรกของพวกเรานะคะเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยพวกเราก็ตื่นเต้นมากๆแล้วก็ตั้งใจซ้อมมากๆก็ฝากพี่ๆนะคะกินข้าวให้อิ่ม
อืม
เตรียมยาดมเตรียม
โอ้โหขนาดนั้นเหรอเตรียมพัดให้พร้อมพัดลมให้พร้อม
<laughs> ใช่เตรียมพร้อม ใช่ แล้วก็เตรียม เขาเรียกว่าอะไรอะ ความพร้อม เสียงกรี๊ดให้พวกเราด้วยค่ะ
อ่าให้พี่จูนซึ้งหน่อยดิขอบคุณแฟนๆหน่อยที่ส่งเรามาจนถึงแฟนมีตครั้งนี้
เฮ้ยอ่ะก็
<chuckles> เขารู้จุดเลยอะ
<laughs>
เขาสะกิดตรงไหนรู้เลยว่า พี่จูน จะมายังไง
ก็จริงๆต้องขอบคุณทางผู้ใหญ่ค่ะที่ให้โอกาสพวกหนูขอบคุณทาง เอส ไนน์ ที นะคะขอบคุณ Conversation Thailand ขอบคุณทาง Copy A นะคะและจะขาดไม่ได้เลยต้องขอบคุณ J-LAND ทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนคอยผลักดันให้พวกเราสองคนมีจุดมุ่งหมายมีมีเป้าหมายจนมาถึงทุกวันนี้ได้ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ใช่อะ เรียกว่าเป็นแรง support แล้วกัน
ใช
ที่ตั้งแต่เริ่มต้นจนมาถึงสิ้นปีที่พวกเราได้
่
ได้รู้จักกัน ได้เจอกัน ก็ขอบคุณที่คอย support แล้วก็เป็นกำลังใจให้เอนจอยกับพี่จูนมาตลอดค่ะ
วันนี้เราสองคนจะทำให้เต็มที่ค่ะ
สู้ค่ะ ขอเสียงกรี๊ดดัง ๆ นะคะ
ค่ะเอาฝากปีหน้าหน่อยไหมฝากปีหน้าหน่อย
<laughs> อ้าว <chuckles> ค่ะ ปีหน้าของพวกเรานะคะ ก็อย่างที่บอกไปพวกเราจะมี Special อี พี รินไม่มีวันรักค่ะ
อื ม
เชื่อว่าทุกคนอยากจะเลี้ยงหลานของพวกเรา แล
เออ้ยังไม่หมดแค่นั้นยังมีเรื่องสองอีกด้วย
ว ใช่ค่ะ ยังไงก็ฝากทุกคนติดตามนะคะ
เอาฝาก
รับจ้างเลิกรักของเอนจอยกับพี่จูนด้วยค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณที่มานะคะพี่ๆขอบคุณนะคะ
วันนี้อาจจะแบบเบลอๆ ไม่รู้เรื่อง
อาจจะเป็นเรื่องนะเพราะหนูตื่นเต้นมากเลย
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
โอเค เด็กๆตรงกลางนะลูกมือถือนะคะหนึ่งสองดีค่ะหวานหวานๆค่ะหนึ่งสองโอเค
หนูใส่นาฬิกาเหมือนกันด้วยนะ
เออ
ขิง
ขอบคุณค่ะ
หูเจอหูเจอ
พี่จูนกับเอนจอยขอกล้องนี้หน่อยได้ไหมขอแบบแก้มจุ่มได้ไหมโอเคค่ะ
ไม่ต้องขอก็จะทำให้
ใช่
สองสาวลูกกล้องป้าค่ะ
<laughs>
ป้าเนี่ยขอหัวใจหัวใจหน่อยหัวใจป้ากันหน่อยโอเคนั่นละ
<laughs> นันลานันลา
น่ารัก